ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 นะคะ ค่ะคาบนี้ก็เป็นคาบวิชาภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็เราจะเรียนผ่านการเรียนการสอนแบบออนไลน์ โดยใช้โปรแกรม Zoom เนาะคุณครูก็จะอัดคลิปวิดีโอแล้วก็นำไปโพสต์ลงในกลุ่มของป .3 นะคะ นักเรียนสามารถดูได้ตลอดเวลาเลย เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนเนาะว่าเราเรียนถึงเรื่องไหนแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียน ขึ้น unit ที่2ค่ะนักเรียนเห็นเหมือนครูไหม นักเรียนสามารถเปิดหนังสือเรียนเนาะ เปิด Open your book นะคะ on page number 8 เนาะใน unit ที่2ให้เปิดหนังสือไปที่หน้า 8 แล้วเรามาเรียนพร้อมๆกันได้เลยนะคะ อ่ะวันนี้ค่ะนักเรียนเราจะขึ้นเรื่องใหม่ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตใช้ปากกาสีบลูแล้วกันนะคะ อ่ะ unit ที่2เป็นเรื่องของ food นะคะ F O D food แปลว่า อะไรลูกอาหารนั่นเองเป็นเรื่องที่นักเรียนน่าจะชอบชื่นชอบกันนะคะ เรื่องนี้ อันอื่นเลยเนี่ย เราจะมาเรียน vocabulary เนาะหรือว่าก็คืออะไรลูกคำศัพท์นั่นเองคำศัพท์ที่เขาให้เราเรียนเนี่ยมีทั้งหมด 9 คำใน vocabulary นะคะ ใน exercise A ดูกันว่าคำสั่งเนี่ยเขาสั่งให้เราทำอะไรบ้างเนาะ คำสั่งเขาบอกว่าให้เราเป็นไง listen listen คือการฟัง and a n d and แปลว่าและ repeat repeat คือการฟังแล้วทำไมลูกเราต้องออกเสียงตามthen fill in the number นะคะเขาก็จะมีให้เติมตัวเลขเนาะว่าวันนี้เรามาฝึกฟังเสียงแล้วก็ฝึก spell and repeat the vocabulary เนาะฟังสะกดก็พูดตาม มีทั้งหมด กี่คำนะคะ9คำนั่นเอง number one number two number three four five six seven eight and number nine อ่ะดูที่คำที่หนึ่ง for the first one number one ให้นักเรียน look at the picture มองดูรูปภาพก่อนเร็วรูปภาพนี้อุ้ยเป็นที่ชื่นชอบมากก้อนสีเหลืองๆเนี่ย เราเรียกสิ่งนี้ว่า cheese cheese spell please spell together C H E S E อ่ะเราออกเสียงว่า cheese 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 ก็คือมันเป็นคำทับศัพท์เนาะเราก็เรียกมันว่าชีสเลย มีแบบยืดๆก็มีเนาะเป็นที่ชื่นชอบและโปรดปรานของนักเรียนเลยใช่ไหมคะอ่ะ for the next number two โอ้จานนี้ เป็นไง มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย มีผักใช่ไหมคะ สีเขียวๆเต็มไปหมดเลย นักเรียนชอบไหม ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบ สิ่งนี้เราเรียกว่า salad salad spell please S A L A D อ่ะออกเสียงว่า salad ก็คืออะไรลูกสลัดผักนั่นเองnumber three อันนี้เราจะเห็นเป็นก้อนกลมๆเนาะสิ่งนี้เราเรียกว่า roll roll R O double L S อ่ะ roll roll คือการทำไมลูก การม้วน การทำให้มันเป็นรูปกลมๆ นั่นเอง เราเรียกว่า roll นะอย่างเช่น roll ก้อนขนมปังหรือเค้ก roll แยม roll อะไรเงี้ย มันจะมีลักษณะกลมๆ ใช่ไหมคะ สิ่งนี้เราเรียกว่า roll number four นะคะ ข้อที่สี่โอ้โห เป็นถ้วยเนาะ เป็นหม้อ มีควันสีเขียวๆลอยอยู่ในนั้นด้วย มีเป็นควันแบบเหมือนเป็นไอร้อน สิ่งนี้เรียกว่าซุป ซุป อ่ะ มีตัวอะไรบ้าง spell please S O U P soup ซุปก็คือพวกอะไรที่เป็นน้ำเนาะ เป็นอาจจะเป็นซุปครีม ซุปเห็ด ซุปผักอะไรอย่างนี้เนาะ number five number five เนี่ยเป็นส่วนประกอบของจานนี้เลย อันนี้จานนี้เราเรียกว่าอะไรลูกดูซิเรียกว่า vegetable vegetable คือผักนั่นเองอ่ะ spell together V E G E T A B L E S vegetable vegetable ก็คือผักนั่นเองอ่ะ for number six จากรูปภาพเนี่ยน่าจะเป็นผลไม้เนาะอ่ะอันนี้เราเรียกว่าอะไรลูก ลูกแพรเนาะ เคยได้ยินไหมลูก ลูกแพรอ่ะ spell together P E A R S pear pears เนาะก็คือผลไม้ชนิดหนึ่งเราเรียกทับศัพท์เลยก็คือลูกแพรนั่นเองรสชาติก็คือจะหวานหวานคล้ายๆกับอะไรสาลี่ไหมลองไปหาชิมดูเนาะ number seven นี่เป็นสีม่วงๆมีลูกเล็กๆกลมๆรวมกันแล้วเรียกว่าอะไรลักษณะเป็นพวงใช่ไหมคะต้นนี้หรือผลไม้ชนิดนี้เรียกว่า grapes grapes อ่ะ G R A P E S grape ก็คืออะอะไรลูกองุ่นนั่นเองมีลักษณะเป็นสีอะไรบ้างองุ่นเนี่ยมีสีอะไรได้บ้างสี green ได้ไหมได้สี purple ได้ไหมได้อ่ะ for number eight อันนี้มีลักษณะเป็นลูกสีเหลืองๆไหมลูกเล็กๆเนาะแต่ว่าในโถเนี่ยเป็นน้ำใช่ไหมคะเป็นน้ำสีเหลืองเหลืองเราเรียกสิ่งนี้ว่า lemonade lemonade spell together L E M O N A D E lemonade ก็คือน้ำอะไรเปรี้ยวๆ น้ำมะนาวนั่นเองก็คือ lemon lemon ก็คือมะนาว nade ก็รวมกันเป็นน้ำมะนาวคำสุดท้าย for the last one is number nine number nine ก็เป็นเหยือกค่ะคุณครูโอ้เป็นสีออกน้ำตาล สิ่งนี้ใช้ดื่มตอนเช้าเช้าใช่กาแฟไหม ไม่ใช่ เพราะกาแฟคือ coffee แต่อันนี้คือ tea T E A tea ก็คือน้ำอะไรลูก น้ำชาเนาะ เอาไว้ดื่มตอนเช้าเช้าอุ่นๆ นักเรียนฟังคุณครูเนาะ ออกเสียงคำศัพท์แล้วก็ทำไมลูก spell together สะกดคำศัพท์พร้อมคำแปลและต่อไปให้นักเรียนลองมาฟังเนาะเจ้าของภาษาหรือเจ้าของเสียงพูดกันดีกว่าว่าสำเนียงเขาเป็นยังไง เสร็จแล้วเมื่อนักเรียน listen แล้วฟังแล้วให้นักเรียนทำไมลูก repeat ลองออกเสียงตามดู
Student Book 3, Unit 2, Audio 6. Listen and repeat. Then fill in the numbers. 1. Cheese. 2. Salad. 3. Rolls. 4. Soup. 5. Vegetables. 6. Pears. 7. Grapes. 8. Lemonade. 9. Tea.
หลังจากที่นักเรียนได้ฟังไปแล้วหนึ่งรอบ ให้นักเรียนเป็นไงคะฝึกอ่านออกเสียงเนาะ listen and repeat เนาะทำได้บ่อยๆเลยนะคะต่อไปให้นักเรียน pick up your exercise book exercise book คือสมุดหนังสือแบบฝึกหัดนั่นเองค่ะให้นักเรียน open exercise book นะคะ on page number 8เปิดหนังสือแบบฝึกหัดเลย เดี๋ยวเรามาทำ exercise กันเนาะมาลองฝึกทำแบบฝึกหัดที่เราเรียนมาเมื่อกี้ตอนนี้นักเรียนทุกคนหา exercise book เจอไหมลูกเสร็จแล้วให้นักเรียนเปิด open on page number 8 ใช้ปากกาสีอะไรดีนะ สี pink แล้วกันอ่ะโอเค pink color มาดู exercise exercise คือแบบฝึกหัด exercise A มาดูคำสั่งก่อนเนาะเขาบอกให้เราทำไมคะ circle the word circle ก็คือการวงกลมหรือการหาคำใช่ไหม the match with each picture หาคำให้มันเชื่อมโยงกับอะไรลูกรูปภาพด้านล่างเขากำหนด number ไว้แล้วเห็นไหม number one number two อยู่ไหน two three four five six seven eight nine แสดงว่ามีคำศัพท์ทั้งหมดกี่คำคะ ที่เขาให้เราหาในกรอบนี้ มีทั้งหมด 9คำก็คือถ้านักเรียนสังเกตดีๆ ก็คือคำศัพท์ที่เราได้เรียนมาเมื่อกี้จากหนังสือเนาะ วิธีทำเดี๋ยวนักเรียนดูตามคุณครูนะ อันนี้คุณครูขอใช้สกรีน ให้นักเรียนดูคำในตารางนี้ ตารางนี้จะมีตัวอักษรใช่ไหมสลับกันไปสลับกันมา ให้นักเรียนหาคำศัพท์โดยสามารถเปิด Open จากหนังสือเรียนได้ว่าไม่มีเก้าคำเนี่ยมีคำว่าอะไรบ้างจะได้หาง่ายขึ้นเนาะอย่างเช่นคำแรกครูเจอคำว่า cheese อ่ะลอง spell cheese สิ C S E S E cheese ก็ให้นักเรียนทำไมลูก วงกลมหรือระบายสีลงมาให้เป็นคำศัพท์หนึ่งคำทำได้ไหมลูกคำต่อไปเดี๋ยวเราหากันดีกว่าว่าคำต่อไปเนี่ย เราจะเจอคำไหนบ้าง ให้ครบเก้าคำถ้านักเรียนคนไหนทำแล้วเนาะก็ให้ตรวจคำตอบได้เลยว่าตรงกับคุณครูไหมคำที่สองเจอคำไหนคำไหน เดี๋ยวครูขอหาด้วยเนาะครูเจอคำนี้ค่ะนักเรียน salad salad ก็คือสลัดผักใช่ไหมนักเรียนเจอเหมือนคุณครูไหมลูก ถ้าใครยังหาไม่เจอสามารถเอาปากกาหรือดินสอนะคะ หรือดินสอสีเนี่ยระบายยาวลงมาได้เลย เป็นคำศัพท์หนึ่งคำอ่ะต่อไปเดี๋ยวคุณครูลองหาซิถ้านักเรียนหาเจอก่อนก็วงได้เลยนะคะ ต่อไปคุณเจอคำว่า roll R O L L S roll แปลว่าอะไรที่ม้วนแล้วมันกลมเป็นก้อนใช่ไหมคะ เก่งมากอ่ะ for number four คุณเจอเดี๋ยวครูหาก่อนนะคะอ่ะคุณเจอคำว่า soup ซุปอ่ะซุปก็คือพวกซุปครีม ซุปเห็ดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมีคำไหนอีกลูก เอครูขอหาสิ นี่ V E G E T A B L E S โอ้โหคำนี้เป็นไง so long ไหมยาวมากเป็น long word ก็คือคำนี้อ่านออกเสียงว่า vegetable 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 ก็คืออะไรลูก ผักนั่นเอง ได้กี่คำแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคำเหลืออีกทั้งหมดสี่คำอ่ะ เรามาช่วยกันหาต่อดีกว่าเนาะเดี๋ยวครูลองหาซิเมื่อกี้เจอคำว่าอะไรนะ อ่ะ นี่เลยขึ้นต้นด้วยตัว G G R A P E S อ่ะคำนี้อ่านว่า grape แปลว่าองุ่นนั่นเองเหลืออีกกี่คำอ่ะนี่เป็นผลไม้เหมือนองุ่นเลย P E A R S pear ก็คืออะไรลูก ลูกอะไร ลูกแพรเนาะเหลืออีกสองคำสุดท้ายอ่ะช่วยกันเร็วช่วยกัน อ่ะคำนี้ lemonade L E M O N A D E lemonade ก็คือน้ำมะนาวคำสุดท้ายมีสามตัวอักษรเร็ว T E A ช่วยกันหาคำว่า tea ที่แปลว่าน้ำชาสิโอ้ยมีใครเจอไหม อ่ะอยู่ด้านบนนี่เอง T E A tea แปลว่าอะไรคะ tea แปลว่าน้ำชาอ่ะครบทั้งหมด 9 คำไหมลองนับสิ Count the word 1 2 3 4 5 6 7 8 and number 9 very good อ่ะมาทบทวนกันดีกว่าว่าคำศัพท์ที่เราได้เรียนไปวันนี้เนาะมีคำว่าอะไรบ้างอ่ะคำที่หนึ่ง cheese คำที่สอง vegetable คำที่สาม salad คำที่สี่ roll คำที่ห้า tea คำที่หก lemonade คำที่เจ็ด grape คำที่แปด soup อ่ะและคำสุดท้ายนะคำที่เก้าคือ pear เป็นไงคะกับบทเรียนวันนี้เกี่ยวกับอะไรเอ่ยคำศัพท์เรื่อง food ใช่ไหมอ่ะยากไหมลูก ไม่ยากเลย โอเค ดังนั้นวันนี้ขอจบบทเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์เรื่อง food ไว้เท่านี้เนาะเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาต่อกันอีกบทเรียนหนึ่งนะคะ โอเค see you, goodbye and see you again next time. Bye bye.